ผมก็ฝันว่าพ่อผมเนี่ย เป็นพญานาคผมสามตัวมีเก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบแปด นาทีอาจารย์ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาเล่าความฝันเมื่อวานนะครับแล้วก็จะมาพูดเรื่องว่าอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับแล้วก็แนวทางแบบจริงๆจังๆสำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คืองวดที่แล้วนะครับใครไหนใครถูกหวยบ้างคอมเมนต์หน่อยตาแดงเลยผมยังไม่ได้นอนนะครับ หลายคน สงสัยว่าอาจารย์น็อตทุ่มเทขนาดไหนดูเอาครับให้ดูเอาคนยังไม่นอนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยวทำเสร็จก็จะนอนสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวสัก สิบโมงเดี๋ยวเข้าไปรับแขกต่อนะครับเนาะก็เจ็บปากครับเป็นร้อนในตรงนี้ด้วยเนี่ย ก็ซื้อยามาทาก็เลยดีขึ้นนะครับอาบน้ำเสร็จโอ้โหแปรงฟันเกือบไม่ได้นะครับก็ ไหนใครถูกบ้างสามสองขออนุญาตโชว์นะครับขออนุญาตโชว์ ขั้นตัดเล็บอยู่พี่น้อง ขออนุญาตโชว์ครับ สามสองอยู่นี่สิบใบ นะครับอันนี้ชุดละห้านะครับไม่ได้ยัดไส้นะเออ ชุดละห้านะครับแล้วก็ผมถูกทั้งหมดยี่สิบเจ็ดใบนะครับยี่สิบเจ็ดใบก็คืออยู่นี่ได้แค่สิบใบเสียดายคือ พ่อใหญ่เพชรคนที่ขายลอตเตอรี่ให้ผมแกเหลือให้ผมแค่สิบใบ แล้วก็ไปซื้อในแอปในแอปอีกสิบเจ็ดใบเป็นยี่สิบเจ็ดใบถูกน้อยกว่างวดสิบหกธันวางวดสิบหกธันวา ผมถูกยี่สิบเก้าใบงวดนี้ถูกยี่สิบเอ้ยถูกยี่สิบเจ็ดใบน้อยกว่าสองใบนะครับอันนี้ได้แค่สิบใบจริงๆต้องได้เยอะกว่านี้นะตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันมีพวกสามเก้าอันนี้นี้ด้วยสามเก้า สามเจ็ดด้วยก็มีสามสองก็ เดี๋ยวยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ครับอ่าสิบใบก็ สองหมื่น เดี๋ยวให้แม่นะครับเนาะ อ่ะใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อยก็ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับเพราะว่าคลิปที่ลงไปคลิปที่แล้วมันเป็นคลิปที่แก้บนเนาะเปียกกันนะครับยังแก้ไม่เสร็จยังเหลือเจน็อตยังเหลืออะไรอีกนะครับที่ยังแก้ไม่เสร็จก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ที่ถูกสามสองนะครับ คนที่ถูกในงวดนี้ก็คือใจศรัทธา แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวนะครับใจศรัทธาคืออะไร ใจศรัทธาก็คือ หวยมันไม่เข้ามาห้างวดนะอย่างที่ทราบกันดีมันเข้าติดๆในเดือนธันวา แล้วตั้งแต่สองมกรามามันไม่เข้ามีแต่เฉียดมีแต่สุยมีแต่ใกล้เคียง หลายคนก็ท้อหลายคนก็ถอดใจไปแต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยถอดใจไม่ว่าหวยจะเข้าจะหลุด ก็รักอาจารย์ก็ศรัทธาก็คอมเมนต์ก็ดูให้กำลังใจตลอด อ่ะก็ซื้อตามตลอดเอาง่ายๆนะทั้งที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ก็ไม่รู้นะว่าออกอะไรเป็นแค่แนวทางพวกพี่ก็ตัดสินใจซื้อตามตลอดนะครับอ่ะคนแบบเนี้ยงวดเนี้ยปู่ก็เลยเลือกให้ท่านโชคดีบางคนที่ไม่ถูกเนี่ยไม่ใช่ว่าปู่คัดออกนะบางคนที่ไม่ถูกก็ดวงไม่มีนะครับดวงไม่มีก็คือแบบเวลาที่แบบงวดไหนเราซื้อมันไม่เข้างวดไหนเราเลิกซื้อปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับบทขอขมากรรมให้สวดทุกคืนก่อนนอนลงไว้ให้แล้วในช่อง YouTube พิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์น๊อตตี้ ก็ไปสวดทุกคืนก่อนนอน ไปปล่อยปลาไหลเพื่อให้เงินทองไหลมาเทมาเงินไหลนองทองไหลมาเนี่ยคือเสริมดวงชะตาให้ตัวเองนะครับเนาะให้ทานคนยากลำบากหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเสริมดวงปล่อยนกเพื่อให้ชีวิตใหม่เขาให้ชีวิตใหม่เรากลับมาแล้วก็ให้หมาจรจัดให้คนขอทานอย่างเงี้ยก็คือเวลาที่เราไม่มีเดี๋ยวเทพเทวดาท่านเห็นท่านก็จะมาให้เรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเป็นคนที่ กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาก็คืออ่าเป็นคนที่แบบ อ่า หวยตัวไหนดังเราก็ไปตามไปตามเขาไปหมดอ่าคนนี้ดังกูก็เอาคนนี้ดังสุดท้ายเยอะเป็นหน้ากระดาษถูกมาไม่คุ้มทุน นะครับแล้วก็ขอให้มีใจศรัทธาอย่างที่บอกครับเมื่อเรามีศรัทธาไม่ว่าจะที่ใดก็แล้วแต่แล้วเราจะได้เหมือน เลขเราไม่เข้าห้างวด พวกพี่ท้อผมก็ท้อครับคนให้เนี่ยผมก็ผิดหวังผมก็ทั้งไลฟ์สดทั้งเหนื่อยทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจ แล้วผมก็ยังบอกเลยว่างวดเมื่อกี้เนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ดลใจให้ผมมั่นใจทั้งอายุผมก็สามสิบสองปู่บอกว่าอายุใช่ไหมผมท่านผมนึกถึงพศเกิดนะสองห้าสามหกเราถูกสามตัวด้วยแต่ผมนึกไม่ถึงอ่ะ ห้างวดมันไม่เข้า คนที่แบบทอเนี่ยก็เยอะคนที่ไม่ศรัทธาจริงเนี่ย เขาหนีไปแล้วหนีไปตั้งแต่สองงวดแรกแล้วอืมตั้งแต่งวดแรกแล้วบางคนก็ศรัทธานะแต่ว่าเขาซื้อไม่ไหวเขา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 หมดดวงเขาหมดบุญแล้วก็เขาหมดเงิน แต่บางคนนี่เป็นคนที่แบบ หวยหลุดก็ยังดูอาจารย์ หวยไม่เข้าก็ไม่เคยด่าไม่เคยว่าให้กำลังใจตลอดรักแล้วก็ตามซื้อเลขอาจารย์น็อตตลอดพี่จึงเป็นผู้ถูกเลือกในงวดที่ผ่านมาก็คือสามสองตัวเดียวเลยไม่ต้องกลับ แล้วก็มาล่าง ผมบอกว่าสามสองขอให้ออกล่าง ไม่ต้องกลับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ นี่คือความศรัทธาปู่ไม่เคยทิ้งเรา คนไหนที่ศรัทธาก็จะได้รู้ได้เห็นว่า เนี่ยสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราศรัทธา จำคำได้ไหมงวดก่อนหวยออกผมพูดว่าอะไร ปาฏิหาริย์ อืม มัน จะมักเกิดในยามที่เราต้องการ นี่ครับ ผมต้องการปาฏิหาริย์เกิดแล้วสามสองเม็ดเดียวได้ค่าน้ำมันกลับ บ้านไปหาครอบครัวไปหาคนที่รักไปหาลูกหาพ่อหาแม่หาเต้า กลับเมื่อสงกรานต์บ้านเฮาได้ค่าน้ำมันแล้วผมเฮ็ดได้แล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีด้วยแสดงความยินดีด้วย ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกำลังใจในวันที่ท้อผมบอกแล้วว่าปู่ท่านไม่ทิ้งเราหรอกปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการนี่ครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลขมันมีร้อยตัวการที่ผมมาให้สามสองเข้าตัวเดียวเลยนี่ มันยากนะทุกคนไม่เข้ามาห้างวดงวดนี้ก็ทำได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ หลายคนก็ดีใจกันได้ลอตเตอรี่เพราะว่าผมบอกว่าถ้าทุนน้อยคิดอะไรไม่ออก ก็ ไปซื้อล่างสามสองลอตเตอรี่สามสองแค่นี้จบผมบอกอย่างนี้จริงไหมลองไปย้อนดูคลิปเสื้อขาวเหมือนกันแหละวันนั้นน่ะอืม คนก็ดูคลิปไม่เยอะนะไม่ถึงแสนเพราะว่าเลขมันไม่เข้าง่างวดตอนนี้เลขเข้าโหยอดดูสามแสนสี่แสนพอเลขไม่เข้าก็เหลือประมาณห้าหมื่น อ่าก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ยังดูด้วยนะครับก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับคนที่ทุนน้อยก็ได้ไป นะครับสำหรับงวดนี้เหมือนกันก็จะ ใครทุนน้อยอะไรยังไงก็จะพูดให้ฟังและจะเล่าหลายเรื่องอยู่ให้ฟังนะครับอืมก็อย่างที่บอกครับ หวยเนี่ยมันเป็นแนวทาง ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร นะครับถ้าจะเล่นแล้วมาด่าผม ว่าเฮ้ย นั่นนี่ไม่ต้องมาเล่นครับไปคิดเอาเองนะครับเพราะถ้าเราไม่ซื้อเราไม่เสียตังค์แน่นอนเงินอยู่ในกระเป๋าของเราอาจารย์ไม่ได้ไปบังคับและไม่ได้บอกว่ามันจะออกฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับผมยังแก้บนไม่หมด เอาแป้งเอาน้ำอะไรเทใส่หัวแก้แล้ว แห่รอบสำนักยังผลไม้เก้าอย่างยังดอกกุหลาบก็สิบเก้าอย่างยังใครจะร่วมถวายผลไม้ถวายดอกกุหลาบนะครับ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ แอท ห้าสามหก จี จี เค ที บจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับเดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีให้ดีกว่า นะครับใครอยากร่วมทำบุญก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวจะถวายแล้วก็จะแต่งตัวเป็นเจ๊น็อตเห็นไหมปู่อย่าเข็นบอกแล้วปู่นั้นท่านชอบแกล้ง ท่านชอบแกล้ง ผมยังบอกเลยว่าผมมีพลัง งวดก่อนหวยออกใช่ไหมใครได้ดูไลฟ์สดๆก็จะเห็นเลยว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรงวดนี้ผมบอกว่าพลังอ่ะวิ่งผ่านผมและเลขจะออกล่างก่อนก็ออกจริงๆสามสอง นะครับ ก็ขอบคุณปู่ท่านยังทำให้เห็นว่าเออความศรัทธาไม่มีผิดหวังจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นเจ๊น็อตปู่รับคำบัญชางวดหน้าผมก็รู้แล้วว่าผมจะบนอะไรแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปบนผมรู้แล้วว่าปู่ท่านน่ะบอกว่ากูรับรอมึงแล้วเออ ถ้าผมไปวนงวดหน้าเนี่ยผมบอกว่าได้แน่นอนก็คือหนึ่งเมษายนเนี่ยผมก็จะมีความตั้งใจที่จะหาค่าน้ำมันให้อีกนะครับ มันเป็นงวดที่สำคัญมากเลยเพราะว่าเป็นงวดที่ต้องก่อนหยุดงานนะครับก็ได้เงินส่วนนี้ก็จะได้เอาไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากเต้าฝากตาฝากยายฝากคนที่รักอยู่ที่บ้านรออยู่ที่บ้านนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคนไม่ชอบ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับก็ยังมีคนมาตามด่าผมเยอะแยะว่าไอ้แม่นหลังหวยออก อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกหลอกลวงอะไรเงี้ยนะครับผมไม่เคยแม่นหลังหวยออกผมเนี่ยเป็นคนดีอย่างหนึ่งเวลาเลขเข้า ผมก็บอกว่าเข้าเวลาเลขไม่เข้าผมก็บอกว่าไม่เข้า นะครับไม่เคยแก้ไม่เคยแถนะครับยอมรับแบบลูกผู้ชาย นะครับแล้วก็ไม่เคยไปหลอกใครการหลอกก็คือบอกว่ามันจะออกแต่ผมไม่เคยบอกว่ามันจะออกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะออกอะไร เออไม่ซื้อไม่เสียเงินผมบอกอยู่ทุกรอบนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยผมชอบอะไรซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มีเก้า นะครับมีเก้าอย่างแน่ เก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ สามตัวมีเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดศูนย์เม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้า เม็ดเดียวตัวเดียวเก้าแปดแปดเก้าพี่น้องอืม เก้าแปดแปดเก้า ถ้าทุนน้อย เหมือนสามสองขอเหมือนสามสองอาจารย์ชอบอะไรอาจารย์ชอบ เก้าแปด แล้วก็ขอให้มาลางก่อนเด้อปู่เด้อ ครั้งก่อนผมบนด้วยความหวังด้วยความน้ำตาไหลร้องไห้ ด้วยพลังที่ท้อแล้วก็แย่ย่ำแย่แต่ว่าปู่ท่านก็เมตตาให้ตัวเดียวแล้วมาล่างด้วยงวดนี้ก็ขอล่างก่อนบนแล้วแต่จะออกอะไรช่างมันแต่ขอล่างก่อน อืม ผมก็ฝันว่าพ่อผมเนี่ย เป็นพญานาคผมไปบวงสรวงไปอยู่ข้างแม่น้ำโขง ผมไปจัดพิธีแล้วพญานาคขึ้นมาปู่องค์ดำ แต่แปลงกายเป็นมนุษย์ก็คือเป็นพ่อผมซะงั้นนะครับพ่อผมนี่เป็นอาจารย์อยู่แล้วแล้วในนั้นอ่ะผมขอเลขนะแต่ว่าไม่ได้ไม่มันไม่ตรงกับใบแดงแต่ผมจำได้ว่าผมขอให้มีเก้าผมยกมืออย่างนี้เลยเก้าแล้วก็ หนึ่งหรือเจ็ดนี่แหละ เก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ดนี่แหละที่ผมขอในฝันมีเก้าหนึ่งมีหกเจ็ดมีสามสอง สามสองนี้ออกไปแล้วตัดออก หกเจ็ด อ่าหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดตัวเดียวกันหน้าในฝันน่าจะเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดประมาณเนี้ย นะครับในฝันพ่อผมเนี่ยเป็นพญานาคตอนพ่อผมเสียผมเอาพ่อไปร้อยน้ำโขงไงครับร้อยอังคารอยู่หันอืม อันนี้เป็นความฝันก็ก็เห็นเลขก็เห็นเก้านะครับไม่เก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ดที่เห็นนะแบบชัดๆเลยหรือหกเจ็ดนี่แหละอืม นะในฝันนั่นก็เป็นฝันส่วนธูปปู่ผมยังไม่ได้ไปจุดเดี๋ยวผมแก้บนเป็นเจ๊เสร็จ แล้วก็ไปซื้อผลไม้ถวายเสร็จ ผมจะทำการแต่งเป็นเจ๊ไป แก้ให้ปู่พอแก้ให้ปู่เสร็จบนต่องวดหนึ่งเมษา แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าท่านรับแล้วท่านรับรอแล้วผมเนี่ยชั่งใจอยู่แต่ว่าผมไม่กลัวผมจะทำเพื่อ เอฟ ซี ผมจะทำให้ดูแต่งเป็นเจ๊น็อตนี่ก็ไม่เคยอายขอแค่ เอฟ ซี ผมมีความสุขและถูกหวย ผมก็ดีใจแล้วอย่างที่ผมบอกครับปู่นะให้ผมมาสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะ ให้ทุกคน ตอนเลขเข้าทำไมผมถึงร้องดีใจบ้าๆบอๆแบบนั้น ผมดีใจแทนทุกคน ผมดีใจแล้วก็คนก็ด่าผมเยอะคนก็ดูถูกอะไรผมเยอะเนี่ยศรัทธาเนี่ยมันมีจริงครับบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกถ้าบังเอิญน่ะถ้าว่าฟุกน่ะ มันคงไม่เข้าบ่อยขนาดนี้แล้วก็มันคงไม่เข้าตัวเดียวขนาดเนี้ยอืมมันเป็นอะไรที่ทำยากมากนะทุกคน ก็งวดก่อนผมบนปู่ทั้งจะร้องไห้นะให้ปู่รับดูงวดนี้ ปู่เอ้ย หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ กะขอให้ปู่เมตตาอีกแน่เด้อเป็นงวดที่สอง เลขของเฮานี่มีอยู่สี่คู่คือเก่าเด้อปู่เด้อปู่องค์ดำเอ้ยองค์ยามณีจันทาเอ้ยปู่เวทเอ้ย เลขเฮานี่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ซื้อหยังก็ได้ให้มีเก้า เก้าแปดเก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์ฟังอีกเทื่อเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สามตัวมีเก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์เก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์เม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้า ในสี่คู่นี้ขอให้ปู่เมตตาให้มาลางกรในเด้อบนแล้วแต่มันแต่ขอลางกรกันปู่สิให้บนน้ำสามตัวน้ำก็แล้วแต่แต่ลูกขอลางกรลางนี่ให้มาในสี่คู่นี้เท่านั้นเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ตัวใดก็ได้ในนี่เด้อปู่เด้อเลือกให้ลูกแน่ให้มาลางกร คันบนกันเป็นไปได้ก็เก้าแปดเจ็ดกับเก้าแปดศูนย์ตัวใดก็ได้ให้ปู่เลือกเอาเด้อ เพราะว่าคนที่ฮักคนที่ศรัทธากันยังหลายงวดก่อนนี่คนที่ถือส่วนมากก็เป็นคนที่เขาฮักเขาศรัทธาในเฮาเขาได้ได้สมปรารถนา เขาเชื่อคักแล้วว่าปู่น่ะยังอยู่กับลูกกับหลานขอให้ปู่เมตตาอีกแน่เด้อนี่ล่ะผู้ใดที่เขาอ่ะถิ่มเฮาไปที่เขาบ่ได้ฮักเฮาบ่ได้ศรัทธาเฮาเขามาด่าเฮาเขามาหวังผลประโยชน์ เมื่อเขาบ่ตามแล้วเลขเขาก็ออกจังซี่แหละเนาะปูเนาะสาธุก็คือมันมีคนมาเม้นว่าไอ้น็อตกูไม่ซื้อกับมึงแล้วกูหมดเยอะมากเลยกับมึงสำหรับงวดที่ผ่านๆมาผมเลยบอกว่าดีแล้วครับถ้าพี่จะมาด่าผมแบบนี้พี่ไม่ต้องมาตามผมหรอกพี่ไปคิดเอาเอง พอพี่เล่นเองพี่ก็บ่นเองมาด่าผมเฉยเลยโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองงั้นวันนี้พี่จะตามเดี๋ยวจะทำให้ดูผมบอกเงี้ย เห็นไหมพอเขาไม่ตามออกสามสองเลยเสียใจด้วยนะพี่พี่อย่าตามเลยนะครับเนาะเออพี่ใจไม่บริสุทธิ์ใจไม่ศรัทธาพี่ก็ไม่สมควรที่จะได้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอปู่องค์ดำเมตตาค่ารถค่าน้ำมันพี่น้องกลับมาบ้านสงกรานต์เลยเด้อถ้าบางคนเขาถือหลายเขาก็สิได้มาสรงน้ำปู่สรงน้ำปู่นะครับตั้งแต่วันที่สิบเมษายนจนถึงวันที่สิบแปดเมษายนนะครับเนาะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันที่สิบหกนะครับมีงานวันไหลสงกรานต์นะครับพบกับไหมไทยเต็มวงซองดูฮีแล้วก็แท็กซี่สีพอนะครับน้องงานมาไหลเริ่ม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงสี่ทุ่มครับขอเรียนเชิญงานฟรีครับอืมผู้ใดอยากมาเป็นจอมยุทธนะพี่น้อง อ่า วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังส่วนใครที่ทุนน้อยนะครับผมจะไปตามหาลอตเตอรี่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวผมจะกดในแอปเป๋าตังนะครับ ก็ผมก็จะซื้อ เก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์แต่ถ้าเอาเยอะที่สุดของผมผมก็จะเป็นเก้าแปดกับเก้าเจ็ดแล้วกันคู่นี้ นะครับเนาะแต่ถ้าทุนน้อยทุนหน่อยอีหลีก็เอาเก้าแปดหรือเก้าเจ็ดก็ได้เด้อพี่น้องกันทุนหน่อยอีหลีอืมแปดเจ็ดนี่ก็ ติดติดมากก็บ่บ่มักปานใด อ่า ส่วนเก้าศูนย์นี่เก้าศูนย์นี่เป็นมามืดเขาเอิ้นมามืด แต่ว่าเลขดังมันจะเป็นเก้าสองเนาะเลขอ่าคุณแม่ไก่มันจะเป็นเก้าสองแต่ว่าผมว่า เก้าหนึ่งนี่เป็นตัวที่ผมตัดออก เอ่อแต่ว่าขันเข้าไปบอกหลายๆตัวหรือใครไปสายรูดนี่ก็สบายใจหน่อยรูดไว้วิ่งไว้มันก็ชัวร์ใช่ไหม เอ่อถ้าคนทุนน้อยเนี่ยสี่คู่นี้เอาหมดก่อนชอบตัวไหนค่อยมาเอาเยอะกว่าเพื่อนผมว่านะสำหรับผมนะ ก็ไม่ซื้อไม่เสียเงินนะทุกคนไม่รู้นะว่าจะออกไหมผมพูดไปเนี่ยนะครับแต่ถ้าทุนน้อยอีหลีทุนน้อยอยากได้แบบสามสองนะ พี่ตัดสินใจเอาระหว่างเก้าเจ็ดกับเก้าแปด แล้วครับมาลางก่อนอืม ถ้าเป็นผมผมก็ อืมเอาเก้าแปดเยอะกว่า อืมถ้าเป็นผมผมจะเอาเก้าแปดเยอะกว่า แต่ผมฝันเห็นปู่แบบนี้เก้าเจ็ดเนี่ยก็มีลุ้นเลยเพราะว่า มันเป็นเลขประจำตัวปู่เก้าหนึ่งก็เลขตัวปู่เก้าหนึ่งเนี่ยผมมันสายรูดไงผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าทุนน้อยจริง พี่ตัดสินใจเอาแล้วกัน เก้าเจ็ดกับ กับเก้าแปดนะตัดสินใจเอาถ้าเป็นผมตัดสินใจให้ผมก็ตัดยากอยู่นะ อืมเก้าแปดก็ได้เก้าเจ็ดก็ได้ได้เหมือนพี่น้องมักตัวใดก็เอาตัวนั้นถ้าให้ผมเลือกให้ผมก็เลือกเก้าแปดเพราะว่าผมให้เม็ดเดียวเป็นเก้าแปด เก้านี่คือเด่นแปดคือรองถ้ามาคู่กันก็จะเป็นเก้าแปด แปดเก้าเลยอ่า นะครับ ผมว่าอยู่ในนี้แหละสี่คู่นี่แหละนะครับแปดเจ็ดนี่ชอบน้อยกว่าเพื่อนเก้าศูนย์นี่ก็ชอบอยู่แต่ ก็ชอบอยู่นะ ก็เก้าแปดนะอันดับที่หนึ่งก็ชอบเก้าแปดชอบเก้าเจ็ดชอบเก้าศูนย์ส่วนแปดเจ็ดชอบที่สี่เลยประมาณนั้นอืมถ้าเอาเม็ดเดียวก็คือเก้าแปดละพี่น้องครับบ่ขึ้นอย่างไรชุดหน่อยอืมลองเบิ่งพี่น้องอืม เนาะบ่เสียหายก็ขอให้ทุกคนโชคดีใครอยากมาสรงน้ำปู่ก็บนอธิษฐานขอพรไว้ส่วนใครอยากร่วมถวายผลไม้ก็ร่วมมาได้นะครับหรือว่าใครอยากถวายงวดหน้าถ้าถูกก็อธิษฐานบอกปู่ไว้ว่าถ้าสำเร็จจะร่วมทำบุญกับอาจารย์จะร่วมถวายผลไม้ก็ค่อยบอกปู่หรือว่าถูกเยอะอยากมาสรงน้ำก็บอกปู่ครับทุกคนบอกความประสงค์ของเพื่อนบอกด้วยความและจำไว้ ถ้าทำไม่ได้ เราอย่าพูดอย่าวนนะครับเพราะปู่ชอบสัจจะเออ เนาะ เออ ทำแล้วก็เบ้านะครับบอกให้ชัดเจนถ้าว่าเออถูกเท่าประมาณเท่านั้นเท่านี้จะมาไหว้ปู่ไม่ใช่บอกว่าถูกแล้วจะมาไหว้ ถึกห้าบาทนั้นมากอะไรได้พี่น้องก็ต้องบอกว่าถือหลายจังสีจังสีได้มามีค่าน้ำมันก็ระบุให้ชัดเจนท่านเป็นคนตรงอยู่แล้ว อยากขออะไรก็บอกกับท่านตรงๆแล้วก็ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมใครไม่เชื่อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่ชอบที่เชื่อศรัทธาก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับสำหรับอาจารย์อาจารย์ชอบแล้วก็เชื่อไม่งั้นคงไม่ได้สามสองส่วนคนที่เชื่อมาศรัทธาในอาจารย์อย่างที่เห็นครับงวดไหนถูกไม่ถูกกูก็ตามอาจารย์น็อตดีกว่ากูไปเดาเอง ก็ได้ไปสามสองยินดีด้วยกับพี่ผมเห็นคอมเมนต์โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยโอ้โหยัง นี่แหละความศรัทธาครับอืมไม่ใช่ว่าพอไม่ถูกปุ๊บคลิปก็ไม่ดู ไลค์ก็ไม่กด เห็นหน้าอาจารย์น็อตตี้กูก็ไม่สนใจ พอเลขเข้ากูค่อยกลับมาสนใจแล้วเมื่อไหร่พี่จะถูกคนแบบนั้นนะปู่ท่านดูออกนะเคยได้ยินไหมคำว่าปู่คัดคนอืม อืม เราชอบไหมล่ะคนมาหาผลประโยชน์แต่เราแต่ไม่เคยจริงใจระหว่างคนจริงใจกับคนมาเพื่อผลประโยชน์พี่จะเลือกอะไรถ้าเป็นพี่ เราก็ต้องเลือกคนจริงใจครับคนที่จริงใจก็คือเข้าไม่เข้าหวยซื้อไม่ซื้อก็ตาม ตามดูเพราะรักในตัวอาจารย์รักในปู่แล้วก็คอมเมนต์ถึงไม่ได้เม้นก็ดูให้กำลังใจตลอด ไม่มีเวลามาดูก็คิดถึงตลอดนั่นคือคนที่จะได้ครับ นั่นแหละก็ฝากไว้เป็นแนวทางเดี๋ยวผมจะเข้าไปจุดธูปปู่ให้ธูปที่ผมลงที่ศาลหลังบ้านนั้นเป็นธูปที่ผมไปขอเฉยๆนะธูปที่จะเอาจริงเดี๋ยวผมแก้บนเสร็จผมจุดให้ เดี๋ยวใครรอผมแต่งตัวเป็นเจน็อตรอดูได้เลยผมคนจริงครับพูดแล้วทำนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปบอกเดี๋ยวจะไปรอลุ้นด้วยว่างวดหน้าผมจะบนอะไรบอกไว้เลยว่าปู่รับคำท้าผมแน่นอน ความเชื่อความศรัทธา ปาฏิหาริย์มักจะเกิดในยามที่เราต้องการขอบคุณทุกกำลังใจในวันที่ท้อ ก็ยังมีเหล่า เอฟ ซี หลายๆคนคอยดูคอยให้กำลังใจตลอดจึงทำให้ผม มีพลังบวกแล้วก็ผ่านตรงนี้มาได้ นะครับก็เป็นของขวัญให้ เนาะให้ทุกคน ขอบคุณนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าหรือหลุดนะครับแต่อยากบอกให้ว่าทำดีที่สุดตอนนี้ก็ยังไม่นอนนั่งคำนวณหวยนั่งคิดให้ทั้งคืนกว่าจะได้มาพูดได้เนี่ย ก็ รักมากๆนะครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน ก็ มีทุกคนจึงทำให้ผมสู้ถึงวันนี้นะครับเนี่ยผมก็เจ็บปากเลยพูดเยอะไม่ได้ ก็ตอนนี้พลังนี่เต็มตัวผมเลย ตอนนี้สื่อถึงปู่ปู่ท่านรับรู้ผมเข้าไปขอปู่เนี่ยปู่ตอนนี้ปู่ท่านรับแล้วเหลือแค่ผมไปบนผมบอกเลย เดี๋ยวเราลุ้นกันเก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์อยู่ในนี่แหละครับขอให้มาลางก่อนเด้อปู่เด้อ ลางหันปู่ยังให้บนก็จังเอาเด้อแต่ยังได้ลูกขอลางก่อนสาธุฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอ่ะอย่าลืมนะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับให้ลูกให้หลานทำให้ก็ได้ใส่แอดนั้นด้วยเลขบัญชีบจกน็อตตี้เดอะกรุ๊ปเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาท่านนะครับถ้ามีผมทักไปคุยด้วยอะไรคือปลอมแอดเพื่อนไปปลอมอย่าไปคุยกับมัน ดูที่ไลน์นี้แล้วก็บัญชีบจกน็อตตี้เดอะกรุ๊ปเท่านั้นครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับฝากกดแชร์ด้วยครับคอมเมนต์ด้วยนะถ้าคอมเมนต์นี้ถึงถึงพันจะขอบคุณมากเลยใครคอมเมนต์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุครับ พลังศรัทธาครับ บ่เคยผิดหวัง